สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นคนรวยค่ะ ไม่ได้รวยธรรมดานะคะ รวยเวอร์ ทุกวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ นั่งนั่งนอนนอนกินดอก
ดอกเบี้ย
ดอกแค
<laughs> ไม่คุ้นคนรวยอะไรกินดอกแครละฮะ
ทำไมจ๊ะเศรษฐีนี่อย่างฉันเนี่ยจะกินแกงส้มดอกแคไม่ได้หรือไง
อ๋อคนรวยทำอะไรก็ไม่ผิดนะเนาะ แล้วคนรวยเนี่ยนะใส่รองเท้าแตะอะ
อย่ามาดูถูกนะคะรองเท้าแตะนี่สิดีถอดวางทิ้งไว้ที่ไหนเรียกมันก็ได้ยิน
ได้ยินได้ยังไงอะ
มันมีหู แต่เดี๋ยวนี้เรียกมันชักไม่ค่อยได้ยินแล้ว
ทำไมอะฮะ
หูมันตึง
โอ้ยนี่คนรวยคนบ้าเนี่ย
คนบ้า คนรวยสิคะ
สวยจังเลยครับ
หยุดเลย พูดละขึ้นผู้ชายมันก็เป็นอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละเห็นผู้หญิงสวยๆเป็นไม่ได้ทำเป็นมอง ขึ้นเลยขึ้นเลยผู้ชายเป็นอย่างนี้กันทุกคนแหละค่ะตอนรักเราใหม่ๆยังไม่ได้กันแล้วก็โอ้โห เอาอกเอาใจพาไปทานอาหารแหมตักป้อนนี่ช้อนถึงปากปากเปื้อนนิดนึงก็เอากระดาษทิชชู่มาเช็ด ขนาดยังไม่เปื้อนนะมันก็จ้องจะเช็ด อีตอนยังไม่ได้แล้วแล้วก็โอ้โหประคับประคองเราจะข้ามถนนนี่กลัวรถชนค่ะแต่พอได้แล้วเท่านั้นแหละไอเราก็ถือของพลุงพลังกำลังจะข้ามถนนก้มหยิบของแป๊บเดียวนู่นเงยหน้าขึ้นมาอีกทีมันข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว ยังมีหน้าหันมาด่าเราอีก
ว่าอะไรอ่ะ
มึงจะยืนรอให้รถชนหรือไงเลยอีอ้วน ขึ้นเลย
แล้วสวยขนาดนี้มีแฟนหรือเปล่าเนี่ย
ดูรูปร่างเขาสิคะ รูปร่างอย่างเงี้ยผู้ชายไม่ปล่อยให้ลอยนวลหรอกค่ะ
โอ้แล้วอยู่ไหนละจ๊ะ
ไปทำงานหอยไม่มาเลย
สวยจังเลย
พี่จากจอมขวัญไม่เห็นหน้าน้องวันแสนจะเศร้าคิดเจ้าคิดถึงพี่หรือเปล่า
มาพอดี
เมื่อคราวที่แรมร้างไกล
ไม่เคยคิดถึงใคร
โทษใจพี่ยังห่วงบังอ่อน
จริงหรือ
งูงี้งูงี้
แน่นะ
คู่ครีคู่ครี
ไม่ยั่วนะ
ฮิฮูฮิฮู
ทำอวดดี
อ้วอ้ว
เฮ้ย นี่ร้องเพลงอะไรเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อ้าวทำไมผัวเมียเขาจะหยอกล้อกันแล้วนี่เป็นใครเนี่ย
อ๋อผมชื่อลูกตั้มครับ
บ้านอยู่ไหนอะ
ลพบุรีฮะ
ลพบุรีวายมันไม่บ้านนอกจริงเล่าไอ้ทิศ
แล้วพี่ชื่ออะไรล่ะฮะ
อ้าวไม่รู้จักเหรอฉันอัครฉัตรมหาเดโชมโหฬารณตะพานหิน
ทำไมชื่อยาวแท้ล่ะฮะ
ไม่ใช่ยาวแต่ชื่อรวยด้วยนี่เสร็จนี่ก็ต้องบินไปดูงานต่อ
งานต่างประเทศ
งานวัด หาทำเลเปิดร้านขายลูกโป่งสวรรค์
โหคุณพี่ จะรวยได้ยังไงขายลูกโป่งอ่ะ
อ้าวลูกโป่งสวรรค์ทั้งประเทศของฉันทั้งงาน
อ๋อ
แล้วดูแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรอ่ะนี่มันต้องแต่งดีๆแบบนี้นี่ตัวนี้นี่ 8,900
โอ้
ใช่ค่ะ ราคาจริง 8,900 แต่ฉันรู้จักกับเจ้าของร้านเขาลดให้เหลือ150
นาฬิกานาฬิกาโรเล็กฝังประจวบ
ฝังเพชร
มันอยู่ใกล้กัน
อะไรอ่ะ
อีเรือนนี้ราคาจริง200,000 กว่า
โอ้
ใช่ค่ะ ราคาจริงอะ200,000 กว่า แต่ฉันรู้จักกับเจ้าของร้านเขาลดให้เหลือ199อันนี้ใช้เครื่องคูโบต้าด้วยนะ
โอ้โห นี่ถ้าเครื่องโคปต้าก็ต้องใช้น้ำมันโซล่าเติมสิครับ
เสียใจใช่ NGV
ผู้ชายมันก็เป็นอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละ เห็นผู้หญิงสวยๆเป็นไม่ได้ทำเป็นมอง
เอาเอาดิมาเอายัง
เขื่อน
<laughs> สวัสดีครับ เออเออ เออ
อ๋อ
เออ
ตาโต
เออ นี่คนรวยหรือคุณบ้าเนี่ย
เอายัง อะไร บอกมือบอกมือบอกมา บอกไปบอกไปบอกไป
สวัสดีค่ะ
เออ
ไม่ได้รวยธรรมดานะคะ รวยเวอร์ ทำไมจ๊ะ ไม่มีหู หูมันตึง ก็รวยสิคะ รวย
พูดไม่ขึ้น
ขึ้น
พูดไม่ขึ้น
ขึ้นเอาอกเอาใจไปพาทานอาหาร ยอมแล้ว
เอาใหม่
มันก็จ้องแต่เช็ด
เอาใหม่มันก็ต้องแต่เช็ด
มันก็จ้องแต่เช็ด ดูรูปร่างเขาดิคะ รูปร่างอย่างเงี้ยผู้ชายไม่ปล่อยให้ลอยนวลหรอกค่ะ
โอ้ลายเส้น หัวใจพี่ยังห่วงบางอน งี้งี้งี้ ฮิหูฮิหู วัววัว
พ่อ
วัววัว
วัววัว
ละตะพานหิน
ณตะพานหิน
ณตะพานหินนาฬิกา
มองไม่เห็น
นาฬิกา
นาฬิกานาฬิกาสองที่อ่ะ
นาฬิกานาฬิกา
ดูสูงสิ
นาฬิกา
ดีๆ
นาฬิกานาฬิกา